ok nhớ no <được> hay? Đúng hay athlete, rõ lên nó của lộc hiện giờ của lộc hiện giờ này luôn ad của anh này lô nó này gb của ad này rồi lên nó của lộc hiện này của lộc đầu rồi đầu ta với mà này là tiệt mà nó rồi, bảy gà cục gà này ถ้ากดเกินตอนนี้เช่าวเชียวได้ไหมนะจีเอาจีบีวอนเอ็ด แ่ววางเจ็วีหีจุดนน่นแหละว่าเวชันเออาชีวอร์ชันเก่าเาดชมพิมดาวีจูศูนย์ศูนย์เียีจูเปสศูนย์เอคนหา พันหาเจ็ดไปแก่ก่ทอ,อกทั้งๆเลพอที่เงนะดาวโหลด Gb o S Pro v 1 0 0 0นะ์นะน้าหน่อยเนี่ยอนแกต่อเป็นนะไทยต่อเปลยนะี่หนเนี่ซื้อหลอกกันเนะเจีปปดาโหลดนะ ดาวลดรดยตรงเลยเยนี well. tamam, salud, ้มึงดาวลด่ากอดาวลดนั่นเองาดาลดในเชิงนดาวน์ดหลดนเอึงดาวลดตช่นี้เต่ากัจะเสียนะตตวลิจะเสียนันี่ด็กตายกูเลี้ยงเยนี่ไดนน้ตได้ดาวลดเต่าอย่างจี่งานเซตั้งแต่หนึงดาวลดนี่ติดตั้ง แล้วทีตัง,ต,ต,งต่อไปเดี๋ยวนั่งเลยเส้นเดี๋ยวนั่งเลยทีตังต่อเลยนะี่มันต่อแบบเบิดใช่เบิดตัวนี้ฮะนี่นะจะต,ตัวอ,นะอ,อยู่เสาอย่างนั้นจอยไหนวิ่งตั้งตาวิ่งตัวตั้งอย่างนี้ตายแล้ว kita Tonton nih Talino Talino ini muntah Sip, O, kemalang tangan